ภรรยาเอส กันตพงศ์แจงเรื่องนี้ของสามีเป็นความจริงหรือข่าวลือ ออกจากห้อง ICU แล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดัง เอส กันตพงศ์บำรุงรัก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเบาใจขึ้นมาหน่อย และเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ฟื้นไวๆกันจำนวนมาก ล่าสุดภรรยาสาวของหนุ่มเอส คิตตี้คริสติน่า โพสต์สตอรี่อินสตาแกรม @thekittyway ชี้แจงข่าวลือเรื่องสามีบอกว่า I have heard that there are many rumors that my husband is already released from the hospital. We would really appreciate if there are no rumors like this spread as we already try to update as much as possible to the public. My husband is still in hospital being treated and we are by his side every day. If anything change, it will only be informed here or by proper interview. Thank you so much. ได้ยินว่ามีข่าวลือมากมายว่าสามีฉันออกจากโรงพยาบาลแล้ว เราจะขอบคุณมากหากไม่มีข่าวลือเช่นนี้ เนื่องจากเราได้พยายามอัปเดตข้อมูลให้สาธารณชนทราบมากที่สุดแล้ว สามีของฉันยังคงอยู่ในโรงพยาบาลที่กำลังรักษาและเราอยู่เคียงข้างเขาทุกๆวัน หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบที่นี่หรือโดยการสัมภาษณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น ขอบคุณมาก